สวัสดีครับทุกคนสำหรับทริปนี้พวกเราเพจป่ะไปไหนไปกันนะครับ ก็จะขอมาพาทุกคนนะครับ ไปเที่ยวกันที่ป่าภาคใต้แห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นอีกสถานที่หนึ่งนะครับ ที่ได้รับสมญานามว่าเดินสั้นแต่ชันชิบหายครับ ส่วนระยะทางในการเดินในทริปนี้นะครับ จะอยู่ที่ 3.5 กิโลเมตรครับ และสำหรับวิวข้างบนก็จะมีทั้งวิวชมพระอาทิตย์ขึ้น พระอาทิตย์ตก และที่สำคัญมีป่าโบราณข้างบนด้วยนะครับ ถือว่าครบครันนะครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะลองเดินป่าใต้นะครับ เป็นครั้งแรก และในสำหรับทริปนี้นะครับ พวกเราสองคนก็อยู่ด้วยกันที่ยอดเขาเหมน จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
ฮัลโหลตอนนี้เราอยู่กันที่ยอดเขาแมน
ยังไม่ถึงยอดอีกจุดเริ่มเดิน
จุดเริ่มเดินใช่ จังหวัดนครศรีวันนี้มาเดินป่าใต้กัน ดูซิว่าจะรอดไหม ดูแดด
แดดตรงยาว
โอเคสู้ๆวันนี้เดินแค่3 โลกว่า แต่ว่าทางชันมาก โอเค ไปกัน
ไปช่างไหม แล้วแบบ
ช่างแล้ว
เจอคนข้างที่เดินผ่านพี่มีน้ำกินยังคะ
11
พี่หนูขายน้ำต่อไหม ไม่ขายแล้วแจกฟรีเลยเอาไปเลยพี่
12
12
ของเรากี่โล
ลองไปชั่ง
ใส่ไปใส่มามันก็หนัก
9
ทำไมพี่ดูกระเป๋าเล็กแต่ว่ามัน
โล
9
หนักน้ำ
เฉลี่ย 9 โล
หนักน้ำ
น้ำ2 ขวด
งานเข้าแล้วนี่หว่า
งานเข้าละเข้าหนักเลย
พี่คิมนะครับ ครับพี่ มาจากไหนวะกู ปทุมปทุมปทุม
นนท์ค่ะนนทบุรีค่ะ30ปลายค่ะ บนค่ะบอยไม้
สวัสดีครับบอลชื่อบอลนะครับ30 ปลายเหมือนกัน
ปี 39
อยู่นนทบุรี
ปะ
เอาเลยต่อเลยต่อเลยต่อเลยสตาร์ทปิดท้าย
อ๋อ ชื่อเฟิร์นนะคะอายุ20
โอ้โห เอาจริงด้วย
เออ
เออ
โกโก้โกโก้
โกโก้ โกโก้ แค่เริ่มก็ท้อยังไม่ถึงไหน ทางขึ้นแล้ว ที่ ช่างมันไม่นับแล้ว แต่ยากกว่าหรือเปล่า 100 เมตร อันนี้ถ้าดูตามนาฬิกาก็600 เมตร
ไม่เหนื่อยนะแต่ร้อน เสียงหอบแรงมาก
<laughs> อ๋อจริงไปเมื่อกี้ชันอยู่ก็ว่าไป เหลืออีก3 โล มั้ง
มัน3.89เลยพี่
ประมาณ38ตอนนี้เดินได้600คิดว่า
ไม่หอบเลย
ว่ากัน เห็นละชันจริงชัน อะไร นี้ผ่านมา 1.2 กิโล เขาเหมนไม่ยากอย่างที่คิด แต่อยากจะบอกว่า ยากกว่าเยอะ ไปดูทางขึ้นมา โอ้โห นั่นทางเหรอครับนั่น ไปมันเพิ่งโล2เอง ทั้งหมดมัน3 โลกว่าๆโอเค ก็ ทำไงได้ ไปกันต่อฮะ โอ้แม่บ้านนำไปละ3 โล โอ้ย
วิ่งเร็ววิ่งเร็ว ร้อนด้วย
ขึ้นไปเร็วก็
ข้างบนร้อนไหมคะหรือว่ามีที่ร่ม
ไม่ร้อนมันเป็นที่โล่ง
อ๋อโอเค
ไปดู มันไม่ร้อนแต่ว่า เย็น
เย็น
ไม่เป็นไรนอนเปลอยู่
นอนเปเย็นอยู่แล้วกลางคืนหนาว
อะไร
เต็มพลัง
เพิ่มพลัง ไม่ไหว
แต่ <coughs> แต่ก็ค่อยยังชั่วแล้วนะ
ร้อนมาก อืมอันนี้ค่อยดีหน่อย มีลมเลย
บอกว่าขึ้นมา400แล้วก็ไอ้ตรงเมื่อกี้มัน499ก็ น่าจะสูง500อ่ะ เข้าใจว่าตอนนี้ขึ้นมาแล้ว900ยอดมันสูง1,300 1,300ก็ขึ้นอีกประมาณ300-400 เมตร ก็น่าจะไปประมาณเนี้ยเรื่อยๆไม่ได้อัดเยอะ ดูสภาพ ตอนนี้เราเดินมาแล้ว2 กิโลก็อีก100 เมตร เหลือระยะทางอีกประมาณ น่าจะโลครึ่งมั้ง
โลครึ่งแบบชัน
โลครึ่งแบบอย่างนี้เลยยาวๆที่คุยกันเลยครับเมื่อกี้ เดี๋ยวเรานั่งพักกันอีกแป๊บหนึ่งแล้วก็ ค่อยๆไป ก็น่าจะอีกสัก2 ชั่วโมงน่าจะถึงแล้ว ถึงประมาณบ่ายไม่เกินบ่ายสอง ไปเจอกัน เอาเรื่องหนักหนา เขาตัดเข้าขวา เข้า ตามรอยเดินไป เท้า ระวังลื่น โคตรหล่อเลยนะ วิวสวยโอ้โห แต่ว่า
ล้นๆเลยอ่ะ
ร้อนๆแดดเผา เฮ้
ขายให้แม่ค้าสองคน
ไม่เป็นไร โอ้โห วิวสวยจริง สวยจริงแต่แดด ยังไม่จบ แต่ขึ้นไปอีกก็ได้ขึ้นไปเดี๋ยว
ขึ้นอีกยาวๆเลยอ่ะ
อะไรอีกไม่ไกลมากละ เฮ้สู้ ไปโกโก้ ยังไงเห็นเชือกแล้ว เชือกแล้วตามเชือกไป อ๋อเขามีลูกศรด้วยนะ นี่เขาเขียนลูกศรมาด้วย น่าจะไม่ต้องกลัวหลง นี่ไงตามเชือกเข้าป่าใช่ละ ไม่ได้เชือกให้แต่นำทางไม่เฉย ตรงนี้พวกเฟิร์นแห้งหมดเลย แต่ว่าฝนทิ้งช่วงนานอยู่นะ ถ้ามาหน้าฝนตรงนี้น่าจะเขียวเลย เป็นลานเล็กๆ ถึงแล้วครับ โอ้ย กูฝุ่นครับ สีเขียวใช่ โอเค ใช่ครับ สาวกำลังมา นั่นไง ดูลูกหาเขาเดินพักเดินพัก เดินไป3 ชั่วโมง 45สภาพ
สภาพไม่ไหว
ไม่ไหว
ร้อนแดด
ร้อน ไอ้ปัญหาคือร้อน อย่างเดียวเลยชันยังพอรับได้
แล้วไอ้เดินตอนบ่ายโมงแดดเปรี้ยงๆนะ
ไปถึงแคมป์แล้วเดี๋ยวเรากางเปกัน พักผ่อนโอเค รอสิ้นเดือนเนี่ยครับ เริ่มเย็นละลมเริ่มเย็น
นี่ ตอนนี้เราอยู่กันที่ป่าโบราณ กำลังจะขึ้นไปดูยอดข้างบน สวยงามมาก นี่แหละคือป่าใต้ ที่ไม่มีฝน <laughs> ที่แห้งมากช่วงนี้ โอเคขึ้นไปดูข้างบนกัน ไป
แล้วเย
เย้ อ้ ยู่ไหนคะ
ในที่สุดเราก็มาถึงครับยอดเขาเหมน จุดสูงสุดจากระดับน้ำทะเลเท่าไหร่ 1,307 เมตร
1,037 เมตรค่ะ
1,037 เมตรกับระยะทางประมาณก็เกือบ4 กิโลได้นะ
เป็นยังไงบ้างระหว่างทาง
4 กิโลก็4 กิโลชันอย่างเดียว
<laughs>
ชันอย่างเดียวไม่มีอะไรมากครับชันอย่างเดียว
ฉันอย่างเดียว
มือใหม่ อยากลองก็มา
อย่าแกล้งเขา
ตรงนี้แต่จริงตรงนี้เป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ขึ้นเนาะพระอาทิตย์ตกจะเป็นอีกที่หนึ่งจะเป็น ที่ก็มีเจดีย์ด้วย โอเค ถือว่าสำเร็จอย่างสวยงาม
เย้
เอ
ยอดเขาเหมน
อาเมน รอด
เย่เย่เย่
ค่ะเดี๋ยวเราไปไหนกันต่อนะ
เดี๋ยวเราจะไปฝั่งทางนู้นฝั่งพระอาทิตย์ตก ตอนนี้จะเป็นฝั่งพระอาทิตย์ขึ้น
ขึ้น ใครอยากมาดูตอนเช้าก็มาได้เหมือนกันเดินไม่ไกลนะ
ใช่ ไม่ไกลไม่ไกลมากแป๊บเดียวก็ถึง โอเคไปดูพระอาทิตย์ตกกัน
ไป
บาย
โอเคสวยเลย
Go your own way. Go your own way.
ใช่
Leave behind everything you fear. Turn and face the sun.
ใกล้สุดทางแล้ว ไม่แน่ก็ไม่ แน่
You're not on the run. Leave behind everything you fear.
สวยเชียว
There's a life source in the heart of the mountain. It will guide you to the place you call home. The wild is calling you. You know what to do. So leave behind.
Everything you fear. There's a treasure in the wall of a cliffside. There are few who can make it a home. There'll be travelers who will wander and wander.
เช้า
With you they'll find refuge from the cold. Go your own way. Go your own way. And leave behind everything you fear.
ฮัลโหล สวัสดีตอนกลางคืน กับ
อีอะไร
หลังจากที่กว่าจะหาวิธีกันลมนะ
อืม วันนี้นอนเป
ใช่หลังจากที่ไม่ได้นอนมาตั้งนาน
ใช่เป็นปี หลายปี
เกือบปี นั่นเอง เป็นไงบ้างวันนี้
วันนี้เหรอ เหนื่อย แล้วก็ร้อนกลางวันร้อนแต่ว่ากลางคืนหนาวมาก
หนาว หนาวแล้วเปอยู่ทางลมพอดี
ใช่หนาวแบบไม่ไหวอ่ะ
หนาวพอดีก็พยายามปิด ทางลมนะ
ใช่
หวังว่าจะผ่านไปได้
น่าจะรอด
คิดว่ารอดแล้วก็ ถ้าตอนนี้นอนได้ก็นอนได้
เราต้องตื่นมาตี 3มาดู
ดูทางช้างเผือกกัน
ช้างเผือกกัน
ใช่
จะได้หรือไม่ได้ต้องมาลุ้น
เรามาลุ้นให้ฟ้า ไม่ปิด
ใช่แล้ว
แต่ดูวิแววเมื่อกี้ก็น่าจะไม่ปิดหรอก มีโอกาสสมหวัง
โอเค
โอเค ไปเดี๋ยวเจอกันตอน
เจอกันไปพรุ่งนี้เช้า
พรุ่งนี้เช้าจ้ะ
พระอาทิตย์ขึ้น
โอเค
โอเคบ๊ายบาย
นี่ บ๊ายบายครับ
Good night.
วันนี้ราตรีสวัสดิ์จ้ะแวบ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 6:30ละ 6:30พระอาทิตย์ขึ้นแล้วครับเรียบร้อย แล้วก็ วิวตอนเช้าจริงๆก็จะเป็นวิวถ้าวิวพระอาทิตย์ขึ้นนะจะอยู่ที่ป้ายแต่ว่า จริงๆเราก็สามารถมาดูพระอาทิตย์ขึ้นได้ตรงที่หน้าแคมป์ ตรงลานกว้างหน้าแคมป์ได้เหมือนกัน นี่ สามารถมองพระอาทิตย์ขึ้นได้เหมือนกันนะ สวยเลย สวยเลย โอ้ นี่มองเห็นพระอาทิตย์ เนี่ยว้าว สวยเหมือนกันแล้ววิวข้างหน้าก็ สวยเลยฮะ สวยเลยไม่มีคนด้วยไม่มีคนแย่งไม่มีคนแย่งกันถ่าย ดีเลย
วิวสวยมากจริง
ไปงั้นเดี๋ยวเรากินข้าวแล้วก็เก็บของ
โอเค เราเจอกันข้างล่าง
จ้ะ ใช่
ได้มั้ง
ข้าวมันไก่
เดี๋ยว นับคนก่อนแต่ละสองสาม
อูมามิ
มามีมาก
สี่ห้า
พี่เมยพี่เต้ยพี่
ที่ไม่กินเลยนี่เว้ย แล้วรอบนี้เรามาหุงเตาแก๊สใช่ไหม มันไปเช็คน้ำ
จบแล้วกับทริปเขาเมน
เขาเหมนถึงแล้ว
ถึงแล้วถึงแล้วถึงยอดเลยเอ้ยถึง
<laughs> ถึงลานจอดรถแล้วครับ
โอ้ยถึงลานจอดรถแล้ว เหนื่อยมาก
เหนื่อยจริง
เอ้ยชันมากชันจริงๆด้วย
ชันจริง อย่าเรียกว่าชันต้องเรียกว่าชัน
ชันชัน ชันชัน
เดี๋ยว ถึงลานจอดแล้วก็เก็บสัมภาระ
อาบน้ำขึ้นกระบะแล้วก็ไปอาบน้ำ
อาบน้ำแล้วก็เตรียมกลับกัน
โอเค
โอเค งั้นก็
จบทริปแล้ว เย้เรารอดแล้ว
เอาแล้วค่ะงั้นเดี๋ยวขอจบทริปกันเป็นเท่านี้นะครับ
โอเคบ๊ายบาย
เดี๋ยวทริปหน้าเราไปไหนก็เดี๋ยวคอยติดตามกันเนาะ
ติดตามค่ะทุกคน
โอ
โอเคบ๊ายบาย
เค บ๊ายบายครับ ชุบ ฮะ กรุ๊ปเราน่าจะเหลือแค่เราเนี่ย หมดแล้ว ปิดท้ายเหมือนเดิม